Lotto BanBan สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยวันที่4มีนานะคะ แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันที่3เนาะ Lotto BanBan ฟัน4ไปนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ หยิบแนวทางของ Lotto BanBan ไปนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่กดติดตามกันนะคะวันนี้ Lotto BanBan ก็จะมีเด่นรองแล้วก็ฟันให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีตัวเน้นให้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกตัวที่ชอบไปเนาะหยิบไปดูนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้เป็นมัดเป็นเจาะอะไรก็ตามที่ทุกคนสะดวกหรือเจาะเพิ่ม จากที่ Lotto BanBan เจาะก็ได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้มาดูกันนะว่าเด่น Lotto BanBan จะให้เป็นอะไรนะคะ เอาละค่ะวันนี้ Lotto BanBan จะมาเตือนสิ่งสำคัญด้วยนะคะว่าอย่าลืมนะคะเอาละค่ะวันนี้นะ Lotto BanBan จะให้เด่นเป็น5นะคะ แล้วรองเป็น1นะคะ เด่น5รอง1เดี๋ยวมาฟันทีหลังนะคะว่าฟันอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ คราวนี้ Lotto BanBan ก็จะให้3ตัวแล้วเราจะตัด2ตัวออกมาจาก3ตัวนะคะเอามาลองดูกันนะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น ตามนี้นะคะเราก็จะได้เป็นหลัก5ก็จะได้เป็น50นะคะ51 52 53 54 55นะคะแล้วก็จะได้เป็น10 11 12 13 14 15นะคะสำหรับหลัก1เนาะโอเคนะคะเอาละค่ะวันนี้ Lotto BanBan ก็จะเตือนตองสัญญาณตองนะคะเป็น1155นะคะ ก็ลองดูนะคะ ขอให้ติด1155ไว้นะคะ11155ตองไว้นะคะมันมีสัญญาณนิดนึงนะคะดูจากสถิติแล้วนะคะไม่ได้บอกว่าจะมา 100% นะคะแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะสำหรับการเตือนตองในครั้งนี้นะคะ เพราะว่า96หายไปนานแล้วแล้วก็ ประมาณนี้นะคะยังไงเรามาลองดูกันนะคะเบิ้ลก็ยังไม่มาตองก็ยังไม่มา96ก็หายนะคะแล้วก็ยังไงก็มาลองดูกันนะคะส่วน ตัวเน้นนะคะ Lotto BanBan ขอเน้นเป็น แนวทางวันนี้เนาะ Lotto BanBan ขอเน้นเป็นเบิ้ลและกันค่ะ เป็น1155นะคะ แล้วก็จะเป็น51นะคะแล้วก็10นะคะ ที่ตัวเน้นให้ก็จะเป็น1155 51 10นะคะ ลองดูกันนะก็ไม่ได้บอกว่ามันจะมาซะทีเดียวสำหรับตัวเน้นนะคะแต่ตัวฟันนั้นนะคะ Lotto BanBan ขอฟันเป็น หลักขอฟันเป็นหลัก 5 นะคะ ขอฟันว่าพรุ่งนี้ 5 มานะคะ ก็ยังไงก็ทุกคนก็ลองดูแนวทางเลขของ Lotto BanBan นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูสถิติได้ว่า Lotto Banban เนี่ยให้เด่นให้รองเข้าไหม เราจะเอาไปเจาะเพิ่มดีไหมนะคะ ก็ลองเอาปรับใช้กันได้นะคะ ดูสถิติในการวางเลขของ Lotto Banban ได้นะคะเอาละค่ะ ก็อย่าลืมนะว่า Lotto Banban มีเตือนตองนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เด่น 5 รอง 1 ฟัน 5 นะคะ ตัวเจาะก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วก็ตัวเด่นตัวเน้นนะคะ ที่ Lotto Banban จะให้ก็จะเป็น 1155 5110 นะคะ เอาละค่ะ พรุ่งนี้ไงมาลุ้นกันนะคะว่าเด่น 5 รอง 1 ฟัน 5 ของเราจะมาไหมนะคะ แล้วก็ทุกคนขอให้ทุกคนเฮงรวยๆนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ จะได้ไม่พลาดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนเฮงรวยๆค่ะพรุ่งนี้มาลองลุ้นกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ